มาค่ะ อันนี้คือที่นอนที่เย็บเสร็จแล้วนะทุกคน ยัดนุ่นเรียบร้อย เป็นที่นอนหลากสี เราเก็บผ้าเศษมาทำเองนะทุกคน เป็นสีชมพู อันนี้เป็นที่นอนขนาด 90 นะคะ 90 คูณ 185 อันนี้เอามายัดแล้วก็เอามานอนเอง ยัดนอนเองเพราะว่ามันเป็นผ้าเศษ อันนี้เป็นสีแดง ฝั่งนี้เป็นสีแดงเห็นไหมทุกคน ผ้ามันมีตำหนิแล้วก็จะขายไม่ได้ ก็เอามาเย็บเอง เย็บใช้เองนะคะ อันนี้สีน้ำเงิน ฝั่งนี้แดง ฝั่งนี้เทา แล้วก็อันนี้ก็สีน้ำเงิน เห็นไหม อันนี้คือเราดัดแปลงเอง เย็บมายัดนอนเองนะทุกคนดูสิ อันนี้เป็นขนาด 60 คูณ 185 ยัดสำเร็จเรียบร้อย อันนี้คุณผู้ชายประกอบนะคะ อันนี้ติดไส้ไว้ก่อน ติดไส้อย่างนี้เลยนะทุกคนเห็นไหม อันนี้คือขั้นตอนการติดไส้ ทำอย่างนี้จนครบเต็มลูกเลยนะคะ